รายการภาษาพาไป
สวัสดีค่ะ พบกับรายการภาษาพาไปกับดิฉันสุวรรณาเข็มแดงผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุออนไลน์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร onlive.rmutp.ac.th และทางช่อง YouTube และ Facebook Page RMUTP Live ค่ะ รายการภาษาพาไปในวันนี้นะคะ มาคุยกันเรื่อง Ways to welcome people back after a pandemic วิธีการที่จะต้อนรับคนกลับเข้าสู่ชีวิตปกติ หลังจากที่เราต้องหยุดในช่วงที่มีโรคระบาดนะคะ มีคำศัพท์ภาษาอังกฤษแล้วก็มีประโยคแล้วก็เนื้อหายังไงบ้าง ติดตามรับฟังได้ในรายการภาษาพาไปในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้นำเอาคำศัพท์และประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้ในการต้อนรับกลับเข้าทำงานหลังจากการทำงานที่บ้านในช่วงโควิดกันยาวนานมาคุยกันนะคะ จริงๆแล้วแค่เราหยุดวันเสาร์อาทิตย์ แล้วต้องกลับไปทำงานวันจันทร์เนี่ยเราก็มีความลำบากใจแล้วนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า Monday sick คำว่า Monday M-O-N-D-A-Y ที่แปลว่าวันจันทร์ แล้วก็คำว่า sick S-I-C-K ที่แปลว่าป่วยนะคะ นั่นก็คือโรคป่วยวันจันทร์ ซึ่งความจริงไม่ได้เป็นการป่วยจริงๆนะคะ เป็นเรื่องของความรู้สึก มีการเก็บข้อมูลก็พบว่า Monday is the most popular sick day ก็คือเขาบอกว่าวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่คนลางานกันมากที่สุดนะคะ ในวันทำงานทั้ง 5 วันเนี่ยนะคะ ซึ่ง คำว่า Monday sick ไม่ได้หมายความว่าป่วยจริงนะคะ เป็นคำเรียกอาการงอแงไม่อยากไปทำงานในวันจันทร์นั่นเองนะคะ นอกจากคำว่า Monday sick อาจจะใช้คำว่า Monday syndrome นะคะ syndrome S Y N D R O M E ที่แปลว่าอาการนะคะ หรือว่า Monday blues นะคะคำว่า blues B L U E S ปกติคำว่า blue จะแปลว่าสีฟ้านะคะ แต่แปลว่าความเศร้าความเศร้าหมองก็ได้นะคะ คือความเศร้าในวันจันทร์ที่เราจะต้องลุกขึ้นมาทำงานนั่นเองนะคะ หมายถึงอะไรนะคะ ก็บอกว่า The Monday blues or Monday syndrome or Monday sick refer to negative feelings that some people have at the end or beginning of the week. Returning to the routine of work or school can sometimes make people feel down นะคะ ประโยคนี้แปลว่า คำว่า ความเจ็บป่วยในวันจันทร์หรือความเศร้าซึมหรืออาการของโรควันจันทร์ก็คือความรู้สึกที่เป็น negative เป็นทางลบนะคะความรู้สึกไม่ดีที่ คนบางกลุ่มเนี่ยจะ รู้สึกเมื่อตอนที่เราต้องกลับไปทำงานนั่นเองนะคะซึ่งทำให้เรารู้สึก feel down D O W N down ที่แบบว่ารู้สึก หดหู่รู้สึกต่ำตกต่ำนะคะรู้สึกจิตใจเราหดหู่นั่นเองนะคะซึ่ง ถึงเรียกว่า Monday sick และเมื่อเราได้หยุดอยู่บ้านยาวๆในช่วงโควิดนั่นก็คือไม่ต้องออกจากบ้านไปไหนเลยไม่ต้องลุกขึ้นมาแต่เช้าอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยนะคะแล้วเราต้องกลับไปทำงานหรือว่าต้องกลับไปเรียนทุกวันเนี่ยนะคะคุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะมีความรู้สึกไม่พร้อมนะคะโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะที่ต้องกลับไปเผชิญกับปัญหารถติดแล้วก็ยิ่งในช่วงหน้าฝนก็จะมีฝนตกน้ำท่วมแถมมาด้วยนะคะนั่นก็คือมีทั้ง flooding and traffic jam นะคะ flooding ก็คือน้ำท่วม traffic jam ก็คือ การจราจรที่ติดขัดซึ่งเขาบอกว่า flooding and traffic jam are classic problems of Bangkok นะคะเป็นปัญหาคลาสสิกของกรุงเทพไปแล้วนะคะซึ่งอันนี้ก็เฉพาะ คุณผู้ฟังที่อยู่ในกรุงเทพมันก็เลยยิ่งรู้สึกหนักหน่วงไปกันใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยนำเอาวิธีการ ต้อนรับคนกลับเข้าทำงานตามแบบฝรั่งมาพูดคุยกันว่ามีอะไรบ้างนะคะจริงๆแล้วน่าจะมีความคิดเหมือนกันนะคะไม่ใช่เฉพาะฝรั่งหรือคนไทยนะคะว่าเมื่อเราต้องหยุดอยู่บ้านยาวๆแล้วเราก็ต้องกลับมาทำงานเนี่ยที่ทำงานของเราหรือว่าที่สถานที่ศึกษาสถานศึกษาต่างๆก็จะต้องมีวิธีการที่จะต้องรับมือกับการที่จะต้องดูแลคนที่กลับมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาดูแบบของฝรั่งนะคะว่าเขาทำยังไงนะคะ Ways to welcome people back after the pandemic เป็นวิธีการที่จะ ต้อนรับคนกลับเข้าทำงานให้เขารู้สึก smooth ก็คือรู้สึกว่าการเปลี่ยนถ่ายในครั้งนี้ราบรื่นนั่นเองนะคะเขาบอกว่า to make coming back ขออภัยค่ะ to make coming back to work or to study sound like a treat ก็คือให้มีความรู้สึกเหมือนกับว่าการกลับมาใช้ชีวิต on site ตามปกติเป็นเหมือนสิ่งพิเศษนะคะก็เขาบอกว่า มีคำกล่าวที่มีคนศึกษาไว้บอกว่า transitioning back to your old habits will feel more like a new schedule than returning to a routine นะคะกลายเป็นว่า ประโยคนี้จะแปลว่าการที่เราต้อง ผันเปลี่ยนถ่ายกลับไปสู่ การใช้ชีวิตแบบเดิมเนี่ยนะคะ ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรากลับไปสู่สิ่งใหม่มากกว่านะคะ มากกว่าที่จะกลับไปยังสิ่งที่เราเคยทำเป็นประจำเนื่องจากว่าโควิดอยู่กับเรายาวนานมากนะคะ เพราะฉะนั้นถึงแม้เราบอกว่าได้กลับไปทำงานตามปกติแล้วกลับไปเรียนตามปกติแล้วแต่เอาเข้าจริงเนี่ย มันไม่เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการที่จะต้อง adjust ก็คือการปรับตัวที่จะกลับเข้าไปทำเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ To help ease you and your team back into the new or old normal, here are our top ways to welcome them back and make the fresh start a positive experience นะคะ เพราะฉะนั้นก็บอกว่าในการช่วยที่จะทำให้ ทีมงานของเราหรือว่าคนของเรานักเรียนนักศึกษาของเราหรือว่าพนักงานของเราเนี่ยปรับตัวเข้าไปสู่การทำงาน ซึ่งจริงๆแล้วเป็นแบบเก่านะคะ แต่ว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหม่ไปแล้ว เนื่องจากหยุดนานเนี่ยนะคะ ก็จะมี 7 วิธีด้วยกันนะคะ ที่จะนำมาเสนอวันนี้นะคะ วิธีที่ 1 ค่ะ welcome email welcome email คำว่าอีเมลยังอยู่นะคะ คุณผู้ฟัง การส่งอีเมลต้อนรับทุกคนกลับเข้าทำงานหรือว่ากลับเข้ามาเรียนนะคะ อาจจะเริ่มประโยคง่ายๆว่า Hello, it's nice to meet you again. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ยินดีมากที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งการส่งอีเมลเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็เป็นวิธีการที่ประหยัดไม่ได้ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ แล้วก็ในโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในสถานศึกษาหรือว่าในบริษัทหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ก็ใช้อีเมลอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเราจะมีแอปสังคมออนไลน์ สื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะคะ อีเมลก็ยังอยู่ หรือว่าอาจจะ ส่งเป็น ในแอป ต่างๆที่ใช้สื่อสารกันก็ได้นะคะ อย่างเช่นที่บางคนอาจจะบอกว่าอ๋อการส่งสวัสดีวันจันทร์วันอังคารวันพุธก็เหมือนทำอยู่แล้วนะ ในการให้เห็นว่า เรายังทักทายกันอยู่นะคะ แต่ว่าในการ ต้อนรับกลับเข้าทำงานก็ควรจะต้องเป็นทางการมากกว่าการสวัสดีวันจันทร์ธรรมดานะคะ เป็น welcome email นะคะที่บอกว่า Hello, it's nice to meet you again นะคะ เหมือนเป็นการเตือนไปในตัวว่าเราต้องกลับมาตื่นเช้า เราต้องกลับมาลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวออกจากบ้านไปทำงาน แล้วก็ จะต้องมีเวลาในการทำสิ่งต่างๆ ไม่ใช่แบบตื่นขึ้นมาก็เรื่อยเฉื่อยฉิวเริ่มงานได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้องออกจากบ้านเราก็ต้องรู้ว่าต้องอาบน้ำแต่งตัวเสร็จภายในกี่โมง เดินทางอีกเวลาเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะคะ เพราะตอนที่เราอยู่บ้านนั้นก็บอกว่า อยู่บ้านเราเป็นยังไง อยู่บ้าน we stop watching the clock แปลว่าเราหยุดดูเวลานาฬิกาเลยนะคะ เราไม่ต้องมานั่งดูว่าเออเรามีเวลาเท่าไหร่ที่จะเดินทางนะคะ stop wearing pants หยุดที่จะ สวมใส่เสื้อผ้าแต่งตัวนะคะ Stop being quite so rigorous about your shower schedule ก็คือหยุดในการที่จะแบบว่ามา คิดว่าต้องอาบน้ำแต่งตัวอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอเราต้องกลับไปทำงาน เราก็อาจจะ ได้รับคำเตือนจากการได้รับอีเมลจากที่ทำงานนั่นเองนะคะ บอกว่าเราจะต้องกลับเข้าไปทำงานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ การส่งอีเมลเข้าไปเตือนนะคะ ก็ เป็นการต้อนรับด้วยแล้วก็เตือนด้วยนะคะว่า คุณต้องลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมา ทำงาน แล้วเราก็ควรจะต้องส่งอีเมล welcome email เนี่ยนะคะ a few days before they are expecting to come into the office นะคะควรจะต้องส่งล่วงหน้าสัก 2-3 วันนะคะ เพื่อให้เขาได้เตรียมตัวนั่นเองค่ะ แล้วก็ จะได้ไม่เกิดอาการที่เรียกว่า Monday sick หรือว่า Monday syndrome หรือว่า Monday blue นะคะ วิธีการที่ 2 ค่ะ create a schedule นะคะ นั่นก็คือการเขียนกำหนดการของสิ่งต่างๆที่ต้องทำนะคะ แจ้งหรือว่าแจ้งให้ทุกคนทราบว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเมื่อเรากลับเข้าสู่ที่ทำงานนะคะ อย่างเช่นทำความสะอาดที่ทำงาน หรือว่าเราจะต้องประชุม หรือว่าเราจะต้อง วางแผนการทำงานอะไรบ้างนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องทำค่ะ วิธีการที่ 3 ค่ะ เขามีคำกล่าวที่บอกว่า gift are twice as nice การให้ gift gift ที่แปลว่ามีของขวัญนะคะ เขาบอกว่าของขวัญเนี่ย ของที่ระลึกอะไรเงี้ยนะคะ twice as nice ก็คือจะดู น่ารักขึ้นเป็น 2 เท่าเลยนะคะ มีของแจกเล็กๆ น้อยๆนะคะ อย่างเช่น mask หรือว่า ถ้าเป็นสถานศึกษาก็อาจจะมีแบบว่าดินสอปากกาแจกเล็กๆ น้อยๆ ให้นักศึกษารู้สึกว่า ทางที่มหาวิทยาลัยหรือว่าที่โรงเรียนเขายินดีต้อนรับเรากลับมาเรียน ให้รู้สึกพร้อมที่จะเรียนนะคะ วิธีที่ 4 ค่ะ ควรจะมี a message from the CEO นะคะ CEO ย่อมาจาก Chief Executive Officer นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ระดับสูง ซึ่งควรจะมีข้อความต้อนรับจาก CEO นะคะ การหยุดไปนานๆเนี่ยทำให้เราขาดความชัดเจน หรือว่าอาจจำเป้าหมายของหน่วยงานของการทำงานของการเรียนไม่ได้แล้วนะคะ ยังงงๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อความจากผู้นำองค์กรเนี่ยจะช่วยย้ำจุดยืนของที่ทำงานหรือว่าเป้าหมายของเราที่มีร่วมกันนะคะ และช่วยยืนยันความมั่นใจด้วยนะคะว่าเรากลับเข้ามา ทำงานเหมือนเดิมแล้วนะคะ และคำว่า CEO เนี่ยนะคะคุณผู้ฟังถึงแม้ว่าจะเป็นตัวย่อของ ที่แปลว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูง แต่ว่าเราอาจจะใช้ในความหมายที่แปลว่า ตัว C อาจจะมาจากคำว่า connecting E มาจาก every แล้วก็ O แปลว่า one ก็ได้นะคะ connecting everyone ก็คือเป็นการประสานทุกคนให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวนะคะ connecting นั่นคือการประสานการเชื่อมต่อ ให้ทุกคนกลับมาทำงานเป็นทีมอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ เป็นการเล่นคำอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้น a message from the CEO ก็ใช้การได้ อย่างดีเช่นกันนะคะ วิธีการที่ 5 ค่ะ นั่นก็คือ provide extra resources and workshops ก็คือเราจะต้อง ให้ ข้อมูลข่าวสารนะคะ โดยการจัดการประชุมก็ได้นะคะ ให้ข้อมูลที่เพียงพอทั้งเรื่องการทำงาน การดูแลตัวเอง และสวัสดิการต่างๆนะคะ อันนี้เรายังต้องเหมือนกลับมาทบทวนบอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของวิดีโอแนะนำนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นจดหมายข่าวแบบนี้นะคะ ที่จะบอกให้รู้ว่า หน่วยงานของเรามีบริการอะไรบ้างนะคะ หรือว่าเราจะเริ่มงานกันอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องมีข้อมูลที่ให้ชัดเจนนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วย ย้ำเตือนแล้วก็บอกข่าวกันนะคะ ข้อที่ 6 ค่ะ be flexible flexible F L E X I B L E flexible แปลว่ามีความยืดหยุ่นค่ะ ให้มีความยืดหยุ่นนะคะ เราจะต้องพร้อมรับสถานการณ์ เช่นถึงแม้เราจะตั้งเป้าว่าทุกคนกลับเข้ามาทำงาน กลับเข้ามาเรียน กลับเข้ามาใช้ชีวิตปกติ แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับว่าถ้าหากว่าเป็นไปไม่ได้ เราก็ต้องมีการปรับแผนนะคะ ก็คือเราจะต้องรู้ระหว่าง well being and your actual state ก็คือความ เป็นไปได้ ความอยู่ดีกินดี ความ พร้อมแล้วก็ความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องสามารถที่จะ มีความยืดหยุ่น เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่พร้อมก็ต้อง work from home ต่อไปอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าพอเอากลับเข้าจริงเอาเข้าจริงพอกลับเข้าทำงานแล้วพบว่าหลายสิ่งหลายอย่างไม่พร้อมจริงๆ เราก็ต้องยืดหยุ่นแล้วก็กลับเข้าไป เราก็ต้องอาจจะต้องปรับ ว่าอาจจะต้อง work from home เพิ่มเติมหรือ หาวิธีต่อไปนะคะ วิธีการสุดท้ายค่ะเขาบอกว่า เราควรจะต้องมีการเหมือนพบปะสังสรรค์นะคะก็ใช้คำว่า IRL brunch or happy hour นะคะ IRL เนี่ยเป็นคำย่อตัวหนึ่งที่ ฝรั่งชอบใช้นะคะ ย่อมาจาก in real life นะคะ IRL I ย่อมาจากคำว่า in in นะคะ R ก็คือ real R E A L แล้วก็ L ก็คือคำว่า life L I F E ก็คือในชีวิตจริงนะคะ in real life คือจะต้องมี การทานอาหารร่วมกันบ้าง หรือว่ามี Happy Hour นะคะคือชั่วโมงแห่งความสุขก็คือมีชั่วโมงเบรก มีชั่วโมงที่พบปะสังสรรค์ไปกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในระหว่าง ทั้งคนทำงานหรือว่าถ้าเป็นนักเรียนก็อาจจะมี coffee break มีช่วงเวลาเบรกบ้างนะคะ break time ให้เขาออกไป พักผ่อนสมองนะคะ ซึ่งเราจะต้องทำนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่จะ welcome back นะคะ และทั้งหมดนี้เป็นการสร้างเสียงหัวเราะ แล้วก็สร้างความมั่นใจในการกลับเข้าทำงานที่นำมาฝากในวันนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเวลาของภาษาพาไปในวันนี้หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟัง รายการภาษาพาไปผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากจะติชมรายการนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางสถานีได้ ทางโทรศัพท์หมายเลข 02-665-3777 ต่อ 6512 สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รายการภาษาพาไป